อูนิช่ำๆหรือจะชูโทโร่ทรัฟเฟิลพี่เขาก็จัดเต็ม omakase สไตล์ฟิวชั่นที่เข้าใจคน thai ในบรรยากาศทุ่งสวนดอกไม้กับ Kozue Omakase ย่านราชพฤกษ์เปิดคอร์สปรับลิ้นเรียกความสดชื่นหนุบหนับไปกับหมึกเส้นและมะเขือเทศเชอรี่แบบสดชื่นถึงใจ ต่อด้วยปลาตามฤดูกาลอยากให้ลองเนื้อปลาเพียวๆกันก่อนเพื่อซึมซับความละเอียดอ่อนก่อนที่จะไปปรุงแต่งรสด้วยพอนสึหอมๆ ต่อด้วยเนงิโทโร่ทาร์ตหรือทูน่ารวมหลากส่วนกรุบกรอบหอมนุ่มชุ่มฉ่ำในคำเดียว ตามด้วยคินเมไดหรือปลากระพงแดงตาโต ราชาแห่งปลาน้ำลึกที่น่าจะคุ้นชื่อกันดี เนื้อขาวอมชมพู แน่นเนียนนุ่ม ชุ่มไขมันน้อยกำลังดี ชอบที่เชฟเขาจะค่อยๆ พาตะลุยไปเจอกับเนื้อปลาหลากหลายรสสัมผัสให้เราได้เจอทั้งปลาที่มีความกรอบเด้งฉ่ำหวาน ไปจนปลาที่มีความนุ่มนวลละมุนลิ้น ที่ถูกคัดสรรและปรุงแต่งรสได้อย่างพอดี ถือว่าเป็นความเรียบง่ายที่น่าประทับใจในทุกคำจริงๆ ไม่เชื่อก็ดูหน้าพี่เขาดิ อย่างชิมาอาจิคำนี้เราเซอร์ไพรส์กับก้อนเขียวข้างบนมาก มันเข้าไประเบิดกลิ่นหอมในปาก และช่วยตัดเลี่ยนจากเนื้อปลาที่มีความมันแต่กรอบเด้งได้ดีมาก สลับมาที่อามาเอบิหรือกุ้งหวานที่มีเนื้อแน่น นุ่มเด้งฉ่ำหวานเป็นเอกลักษณ์ตัดด้วยรสเค็มจากคาเวียร์ไปพร้อมกับกลิ่นยูสุเสริมความสดชื่นได้ดีมากๆ เบรกลิ้นด้วยความละมุนจากอูนิ toast เป็นบาฟูนอูนิที่กลมกล่อมด้วยรสโทนเค็มฉ่ำหวานในตัวเองแบบไม่คาวทะเลเลย ให้รสสัมผัส creamy เนียนนุ่มละลายในปาก เข้ากับซอสที่ช่วยชูกลิ่นและรสที่เหมือนกับเราปาดเนยชั้นดี ลงบนขนมปังปิ้งกรอบๆจนอยากจะขอซ้ำอีกคำจริงๆอะต่อด้วย smoked ชูโทโร่ทัฟเฟิลที่รมควันด้วยไม้ซากุระจนหอมฟุ้ง top ด้วยทรัฟเฟิลสดแบบจุใจ เนื้อชมพูแน่นฉ่ำหวานไขมันแทรกเป็นประกาย หอมฉ่ำสมมง signature มากๆ ความหอมยังไม่จบกับอาวาบิหรือหอยเป๋าฮื้อต้มจนนุ่มเด้ง เสิร์ฟพร้อมข้าวซูชิและซอสตับหอยที่เข้าไประเบิดกลิ่นหอมมันนัว ฟินตลอดทั้งจานนะบอกเลย และพี่เขายังไม่จบกับกลิ่นหอม burn ไฟใส่โอโทโร่ที่มีไขมันแทรกฉ่ำในทุกอณูจนเป็นสีชมพูละเลี่ย burn จนส่งกลิ่นหอมแล้วเสิร์ฟพร้อมกับสาหร่าย ที่รสสัมผัสแรกคือความกรอบหอมกรุบกรับสลับไปกับไขมันชั้นดีจากโอโทโร่ burn ไฟคำนี้แหละที่เฝ้ารอ ปิดท้ายด้วยเตมากิที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อปูซูไวกับปลาทรายเทมปุระและข้าวซูชิที่ top ด้วยไข่แซลมอนแบบจุใจ บอกเลยว่าราคาเขาเหมาะกับมือใหม่ ไปจนมือเก๋าสาย omakase มากๆ ซึ่งนอกจากเราจะได้ทำความรู้จักกับปลาตามฤดูกาลแล้ว เขายังเลือกการวางลำดับเนื้อปลาให้เราได้ลิ้มลอง texture ที่แตกต่างกันได้อย่างน่าสนใจ สนุกไปกับเรื่องราวของแต่ละคำที่ดูเรียบง่าย แต่ฟังแล้วสนุกในทุกคำจริงๆ มาเปิดโลกแห่งทุ่งดอกไม้กันได้ที่ร้าน Kozue Omakase สาขาราชพฤกษ์เขาอยู่ในห้างเดอะคริสตัลเอสบีราชพฤกษ์นี่เองนะจ๊ะ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเชื่อตุ้ยจนกว่าจะได้ลอง